ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จังหวัดระยองครับเหตุการณ์สุดระทึกแก๊งโจ๋ต่างถิ่นนะครับบุกไปปาระเบิดปิงปองถล่มบ้านคู่อริเราไปดูภาพบางช่วงบางตอนกันนะครับ นี่นะฮะเป็นนาทีที่ชาวบ้านริมน้ำพื้นที่ตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองกำลังตะโกนต่อว่ากลุ่มวัยรุ่นครับที่มากันประมาณ 10-20 คนคือเขาขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีครับแถมยังขว้างระเบิดปิงปองข่มขวัญชาวบ้านเพราะดีที่ไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น 25 กรกฎาคมเวลาประมาณ 5 ทุ่มครับหญิงอายุ 65 ปีซึ่งเป็นชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าว่าขณะที่เธอกำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่ภายในบ้านจู่ๆก็ได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดหลายครั้งจึงรีบวิ่งออกมาดูนอกบ้านครับปรากฏว่าก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นนอกพื้นที่ที่เขาเคยก่อเหตุทะเลาะวิวาทกับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับแล้วเขาบุกเข้ามาอาละวาดในหมู่บ้านแล้วก็หลบหนีไปฮะ
วันแรกนะมันก็เอาพวกมา 4-5 คนมีมีดมีอะไรข้ามสะพานมา แล้วเด็กพวกนี้มันอะไรก็ไม่รู้ป้าก็ไม่รู้เนาะ แล้วมันก็กลับไปแล้วมันก็เอาพ่อแม่มาเคลียร์พ่อแม่ของเด็กชื่อเจ๋งอ่ะมาเคลียร์แต่สองคนนั้นเขาไม่อะไรแล้วนี่อีกคนนึงชื่ออะไรชื่อโชคหรืออะไรนี่แหละเนี่ยที่มันมาเมื่อกี้เนี่ย เอาระเบิดมาเฟี้ยงแล้วก็เอาระเบิดมาเฟี้ยงแล้วก็ออกไปแล้วสักพักก็ขี่รถวนมาเป็น10 คันน่ะรถมอเตอร์ไซค์อ่ะแล้วก็มายิงโป๊ะตรงเนี้ย
ยิงปืนด้วยเหรอ
ใช่
กี่นัดครับ
นัดเดียว
นี่นะฮะมายิงโป๊ะเลยนะฮะแล้วก็ปาระเบิดปิงปองนะครับรัวๆเลยครับเบื้องต้นตำรวจสภ.เมืองระยองก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วเดี๋ยวไปไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับเพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะครับ